ข้อสำคัญคือลูกมันดกมากเลยท่านผู้ชม เนี่ย ลูกดก แต่ว่าลูกไม่ค่อยโต ลูกกินได้นะครับ
ต้นไม้ยืนต้นนี้เรียกว่าต้นมะริดนะครับ มะริดเป็นไม้เนื้อแข็งลูกมันกินได้ ผมเจอต้นนี้อยู่ที่วัดพญาจีนะครับ วัดพญาจีที่เมืองพะโค บนเจดีย์พระธาตุมุตเตาผมก็เจออยู่เยอะนะครับ รอบเจดีย์อ่ะผมอยากได้ลูกมันนะครับ แล้วก็เอาเม็ดมันมาด้วย
ต้นไม้มหัศจรรย์นี่ก็คือต้นมะลิครับเนี่ย
เออคุณอังช่วยไปบอกชาวบ้านว่าผมอยากผมจะซื้อมันนะครับผมจะซื้อลูกแล้วก็ไอ้ซื้อเมล็ดมันเนี่ยนะครับ
ต้นมะลิ ที่มันเป็นต้นไม้ที่มันไม่ผลัดใบแล้วลูกมันก็กินได้ แล้วข้อสำคัญไม้มันมี
ลูกหนึ่งมันจะมีประมาณเจ็ดเมล็ดนะครับ
ค่ามีราคามากครับท่านผู้ชม เนี่ยผลของลูกมะลิไม้เนี่ยมันจะดีมากเลยเขาจะเอาไปทำกีตาร์กันนะครับ นี่เขาจะปลูกไว้ตามวัดแถวพม่าเนี่ยนะครับ เพื่อที่จะเป็นร่มเงาอย่างดี